โอ้ยทุกคน แอดว่าตอนนี้ชื่อลิซ่าลลิษา มโนบาลของเรานี่ดังไปทั่วทุกมุมข่าวจริง ๆ นะ ตั้งแต่เช้า เปิดฟีดดูสื่อไทยสื่อนอกสื่อใหญ่สื่อเล็ก รายงานกันระเบิดเลย หลังจากที่ททท ประกาศแต่งตั้งน้องลิซ่าเป็น Amazing Thailand Ambassador อย่างเป็นทางการ นิตยสาร GQ Guide ถึงกับบอกว่าลิซ่าเป็นคนดังชาวไทยที่สร้าง Impact ระดับโลกอย่างแท้จริง ซึ่งมันก็จริงมาก เพราะที่ผ่านมาน้องโชว์ความเป็นไทยในทุกมิติ ทั้งในมิวสิกวิดีโอที่ถ่ายเยาวราช การใส่ชุดไทย หรือดีไซน์จากแบรนด์ไทย หรือแม้แต่ตอนที่จับมือกับร้านดังใน LA อย่าง Erewhon ในเมนูชาไทย Thai Up the World ที่ตอนนั้นก็กลายเป็นไวรัลทั่วโลกไปแล้ว ตอนนี้เธอกลับมาทำให้คนพูดถึงไทยอีกครั้ง ในฐานะทูตการท่องเที่ยวของประเทศไทยอย่างเต็มตัว ซึ่งผู้ว่าการทททก็พูดชัดเลยว่า การได้ร่วมงานกับน้องลิซ่า คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญในการนำเสนอเสน่ห์ ความหลากหลาย และความมหัศจรรย์ของเมืองไทย ในมุมมองใหม่ ที่จะทำให้ทั้งคนไทยและต่างชาติ อยากค้นพบเมืองไทยไปพร้อมๆกัน หลายสื่อก็พูดตรงกันนะ ว่าการได้ลิซ่ามาช่วยโปรโมทนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ไทยขั้นสุด อย่าง Vogue Thailand ก็ย้ำเลยว่า นี่เป็นอีกก้าวสำคัญของการสร้างภาพลักษณ์ไทยในมุมมองใหม่ๆ ผ่านอิทธิพลของศิลปินระดับโลก ซึ่งน้องลิซ่านี่แหละ คือกระบอกเสียงอันทรงพลัง ที่จะถ่ายทอดความงดงามของไทยไปทั่วโลก ส่วน Forbes Thailand กับ PPTV Wealth ก็วิเคราะห์ไปในทางเดียวกันว่า การร่วมงานครั้งนี้จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อีก 5-10 ล้านคนในปี 2569 นะจ๊ะ แถมคาดว่าจะสร้างรายได้ถึงหลักแสนล้านบาทเลยทีเดียว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของแฟนคลับแล้วนะ แต่เป็นเรื่องเศรษฐกิจประเทศเลยค่ะ ที่น่ารักคือหลายสื่อยังพูดถึงผลงานของน้องลิซ่าที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยโดยไม่รู้ตัวมาตลอด เช่นมิวสิกวิดีโอเพลง Rockstar ที่มีฉากเยาวราช จนคนต่างชาติตามรอยกันเต็มเลย และซีรีส์ White Lotus ซีซั่น3ที่เธอแสดง ซึ่งก็ถ่ายในเกาะสมุยและภาคใต้ของบ้านเราทำให้เห็นความงดงามของไทยในอีกมุมหนึ่ง แอนว่าการแต่งตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่เกียรติยศของน้องลิซ่า แต่เป็นของขวัญของคนไทยเลยก็ว่าได้ เพราะเธอคือศิลปินที่สื่อถึงความเป็นไทยได้อย่างร่วมสมัย มีทั้งความโมเดิร์น ความสร้างสรรค์ และความจริงใจในเวลาเดียวกัน พูดตรงๆนะ แอดรู้สึกภูมิใจแทนคนไทยทุกคนเลยค่ะ ที่วันนี้เรามีตัวแทนประเทศที่ทั้งเก่ง ทั้งมีอิทธิพล และยังไม่เคยลืมรากเหง้าความเป็นไทยของตัวเองเลย นี่แหละพลังลิซ่า ที่ทำให้คำว่า Amazing Thailand ดูมีชีวิตชีวาและน่าหลงใหลขึ้นอีกหลายเท่า แอดว่าปี 2569 นี้ เมืองไทยจะไม่เหมือนเดิมแน่ ๆ เพราะเราจะได้เห็นน้องลิซ่าพาโลกทั้งใบออกเดินทางมาหลงรักประเทศไทยไปพร้อมกัน